โปรดสแกน QR Code สนับสนุนคนละเล็กละน้อย เพื่อให้ช่องของเรายังคงไปต่อได้ ขอบคุณค่ะ ดวงรายวัน ประจำวันพุธที่ 18 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 วันพระ แรม 8 ค่ำ เดือน 7 ปีมะเส็ง คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน คุณอาจตกอยู่ในสภาพของการทำงาน เพื่อให้ทุกอย่างผ่านไปวันต่อวัน โดยขาดแรงขับเคลื่อน หรือความรู้สึกภาคภูมิใจในสิ่งที่ทำ ความเหนื่อยนี้ อาจไม่ได้มาจากปริมาณงานเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากความรู้สึกว่า ไม่มีใครเห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณรับผิดชอบ หากองค์กรไม่เปิดพื้นที่ให้การมีส่วนร่วม ควรมองหาวิธีพัฒนาตนเอง หรือจัดการเวลาบางส่วน เพื่อเติมสิ่งที่ทำให้รู้สึกมีตัวตนกลับมาอีกครั้ง การเงิน คุณไม่ต้องออกแรงอะไรมาก ก็จะสามารถทำเงินได้ ความสามารถในการหารายได้ดีมาก ลื่นไหล ทั้งยังฉลาดในการหลบหลีก พูดจาปราศัยให้ได้รับความเมตตา หากมีเจ้าหนี้ก็จะผ่อนผันได้ หากมีลูกหนี้ก็สามารถตามทวงหนี้ได้สำเร็จ แต่อยากให้คุณรู้จักในการเก็บรักษาเงินไว้ด้วย เพราะวันนี้คุณจะค่อนข้างฟุ่มเฟือย ใช้เงินเกินตัวได้ ความรักและครอบครัว คนรัก คนมีครอบครัว ความรักหวานชื่น มีเกณฑ์ได้รับของขวัญจากคนรัก ส่วนคนโสด มีเสน่ห์มากกว่าทุกวัน บุคลิกภาพที่ดีจะทำให้คุณได้รับความสนใจมากขึ้น ทั้งวันนี้ คุณยังอ่อนไหวเป็นพิเศษ คนที่คุยกันอยู่ ความสัมพันธ์ก้าวหน้าขึ้น สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมสุขภาพกายผ่องใส จิตใจร่มเย็น ชีวิตราบรื่น ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมความมั่นใจ ความเด็ดเดี่ยว น่าเกรงขาม เวลามงคล 10:30 น.ถึง 12 น.คนเกิดวันจันทร์ การงาน การงานลื่นไหล ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี งานสาธารณกุศลจะโดดเด่น บางคนจะได้ลงทุนใหม่ๆ ได้ร่วมหุ้นกับนายทุนที่ใจใหญ่ ใจสปอร์ต หรืออาจได้เป็นเจ้าภาพในงานมงคล มีชื่อเสียงที่ดีในวงการงาน การเงิน ระวังการตัดสินใจเรื่องเงินอย่างไม่รอบคอบ มุทะลุอาจทำให้สูญเงินจำนวนมากได้ หากจะใช้เงินก้อน ควรปรึกษาผู้รู้ ผู้ใหญ่ที่มีประสบการณ์ และงดการเสี่ยงโชคในวันนี้ไปก่อน ความรักและครอบครัว ความรักของคนโสดกำลังเริ่มผลิบาน มีสิทธิ์จะเจอคนที่ถูกใจแบบตรงสเปค แต่ก็อย่าเพิ่งคาดหวังมากนัก อาจจะไม่ง่ายดายอย่างที่คิด เพราะมีความอ่อนไหวง่ายในความสัมพันธ์ คนที่เพิ่งแต่งงานใหม่ มีเกณฑ์จะได้รับข่าวดีเรื่องการมีบุตร หรือบุตรบริวาร จะช่วยเชื่อมความรักในครอบครัวให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมความสามัคคี ไมตรีจิต ความเชื่อฟัง ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมความสง่าผ่าเผย โชคลาภสิริมงคล เวลามงคล 4:30 น.ถึง 6 นาฬิกา คนเกิดวันอังคาร การงาน หากคุณรองานอยู่ สมัครงานที่ใดไว้ วันนี้มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีสูง ที่รอคอยคำตอบจากการทำสัญญา การตกลงทำธุรกิจ ก็จะสำเร็จลงตัวได้ในวันนี้ ผลจากความภาคเพียรของคุณจะปรากฏในวันนี้ การเงิน คุณจะใช้จ่ายสิ้นเปลืองตามใจตนเอง บางคนจะใช้เงินในทางที่ผิด ทำให้เกิดปัญหาตามมาได้ระวังจะเสียเงินเพราะบริวารอายุน้อยที่ดื้อรั้น และรักษาทรัพย์สินให้ดี เพราะมีเกณฑ์โดนขโมยหรือฉ้อโกงได้ ความรักและครอบครัว ความรักที่เริ่มก่อตัวขึ้นจะหอมหวานสดใส บางคนจะได้พบกับคนที่อายุน้อยกว่าที่น่ารักและทำให้คุณมีความสุข และเริ่มต้นความสัมพันธ์ ส่วนคนมีครอบครัว มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีเรื่องสมาชิกในครอบครัวคนใหม่ หรือเด็กในบ้านของคุณจะให้โชค สีมงคล สีเทา สีบรอนซ์ สีควันบุหรี่ เสริมลาภลอย การเงินราบรื่น ทรัพย์สินเพิ่มพูน ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมความเกื้อกูล บริวารเชื่อฟังและให้โชค เวลามงคล 18 นาฬิกาถึง 19:30 น.คนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน วันนี้งานที่ต้องประสานผลประโยชน์หลายฝ่าย หรือการเจรจาต่อรอง จะเป็นจุดแข็งของคุณ คุณมีแนวโน้มใช้วาทศิลป์และการฟังอย่างตั้งใจได้อย่างยอดเยี่ยม หากต้องเข้าประชุม หรือเจรจาสัญญา โอกาสสำเร็จมีสูง หากใช้แนวทางการพูดด้วยความหนักแน่น แต่ไม่แข็งกร้าว งานที่ต้องการสร้างความสัมพันธ์ระยะยาว จะให้ผลตอบแทนมากกว่าที่คาดหวัง การเงิน ตลาดการเงินรอบตัวคุณกำลังเผชิญกับภาวะผันผวนรุนแรง ให้คุณหยุดดูข่าวสารที่ทำให้เกิดความตื่นตระหนก อย่ารีบขายสินทรัพย์ในภาวะราคาตกต่ำ ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ เพื่อรับคำแนะนำที่เหมาะสม ยึดมั่นกับแผนการลงทุนระยะยาวที่คุณวางไว้ เตรียมพร้อมปรับตัว เมื่อสถานการณ์เริ่มนิ่งขึ้น ระวังการถูกหลอก ถูกโกง อย่าโลภเด็ดขาด ความรักและครอบครัว คุณช่างเลือก ไม่สนใจใครง่ายๆ หากไม่พร้อมสำหรับคุณจริงๆ วันนี้จะมีคนเข้ามาขายขนมจีบคุณมาก แต่ก็ดูจะไม่ถูกใจคุณเลย ส่วนคนมีคู่ ความรักหวานชื่น มีความสุขสมหวังดี สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมโชคทางการเงิน เงินคล่องมือ กำไรจากการลงทุน ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมสุขภาพแข็งแรง และความเบิกบานใจ เวลามงคล 15 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน วันนี้ไม่มีงานใดที่คุณจะแก้ปัญหาไม่ได้ ความเชี่ยวชาญในงาน และความเป็นคนเถนตรง จึงทำให้ทุกคนไว้วางใจ และหันหน้าเข้าปรึกษาคุณในแทบทุกเรื่อง หากคุณทำอาชีพรับราชการ ตำรวจ ทหาร อัยการ หรือผู้พิพากษา คุณจะโดดเด่นก้าวหน้ามากในวันนี้ การเงิน งานสีเทา งานที่ต้องใช้เล่ห์เหลี่ยม และอาศัยจังหวะได้เปรียบ จะทำเงินให้กับคุณได้มาก คุณมีเกณฑ์ได้รับเงินใต้โต๊ะ หรือเงินกินเปล่าที่ไม่ค่อยบริสุทธิ์นัก แต่ก็ทำให้คุณอยู่รอดได้ในวันนี้ อย่างไรก็ดี ให้ระมัดระวังการถูกเอาเปรียบ หรือการโยนเผือกร้อนในเรื่องการเงินมาให้คุณต้องปวดหัวไว้ด้วย ความรักและครอบครัว คนโสด ควรใช้วิจารณญาณอย่างหนัก อย่ารีบเชื่อใจใคร เพียงเพราะคำพูดหวานหู เพราะมีโอกาสพบคนที่ไม่จริงใจ สำหรับคนมีคู่ วันนี้ควรระวังการสื่อสารผิดพลาด จนทำให้เกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อน การพูดตรงไปตรงมาอย่างสุภาพจะช่วยได้ ในเรื่องสุขภาพ ควรให้ความสำคัญกับการพักผ่อนให้เพียงพอ เพื่อป้องกันอาการอ่อนเพลียเรื้อรัง สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมเงินคล่องมือ โชคลาภ ได้รับเงินที่คาดหวัง ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมความเชื่อฟังของบริวาร และความช่วยเหลืออุปถัมภ์ เวลามงคล 15 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน คุณกล้ากล้ากลัวกลัวที่จะลงทุนในวันนี้ การเริ่มงานใหม่ใดๆ จะยังรู้สึกลังเล หรือคิดบวกลบคูณหารในเรื่องผลประโยชน์มากจนเกินไป ทำให้ความคิดคุณค่อนข้างคับแคบ และยังไม่ประสบความสำเร็จดีในงานที่ทำ อย่างไรก็ดี งานที่เกี่ยวกับการปล่อยกู้ งานการเงินที่ต้องใช้ความละเอียดรอบคอบ จะเจริญก้าวหน้าเป็นพิเศษ การเงิน คุณอาจรู้สึกอิ่มตัวกับรายได้ที่ได้รับ หรือแผนการเงินปัจจุบันไม่ตอบโจทย์เป้าหมายในระยะยาว บางคนอาจเริ่มตั้งคำถามกับวิธีเก็บเงิน หรือวิธีลงทุนที่ผ่านมา ถึงเวลาแล้วที่คุณควรกลับมาทบทวน และกำหนดแนวทางใหม่ ที่สอดคล้องกับคุณค่าชีวิตในตอนนี้มากขึ้น ความรักและครอบครัว คนโสด อย่าเพิ่งไว้ใจคนที่คุณคบหาอยู่มากนัก เพราะอาจมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในระหว่างคุณและเขา หากไม่เกิดจากความผิดพลาดของเขา ก็จะเป็นเพราะคุณเองที่เปลี่ยนไป คนรัก ครอบครัว อาจต้องมีการโยกย้ายที่อยู่ หรือเปลี่ยนที่นอนสักพัก หรืออาจหมายถึงการได้ไปท่องเที่ยวทางไกลร่วมกัน สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมความมั่นคงทางการเงิน การติดต่อธุรกิจประสบความสำเร็จ ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมความรัก ความนับถือ และความสดชื่นในการทำงาน เวลามงคล 19:30 น.ถึง 21 น.คนเกิดวันศุกร์ การงาน คุณมักทำงานแบบเช้าชามเย็นชาม ไม่มีแรงบันดาลใจ หรือสิ่งกระตุ้นให้คุณรู้สึกกระตือรือร้นในงาน งานที่คาดหวังไว้ในวันนี้ จะยังไม่สำเร็จสมดังใจ บางคนอยากออกจากงาน เพราะมองไม่เห็นความก้าวหน้า หรือเบื่อหน่ายงานเดิม แต่ก็ยังไปไหนไม่ได้ ต้องอดทนไปก่อน การเงิน การเงินทางไกล จะสร้างรายได้ให้กับคุณได้มาก งานที่ต้องเดินทาง จะโดดเด่นในการทำเงินให้กับคุณ ยิ่งหากคุณได้ติดต่อกับชาวต่างชาติ ในเรื่องการค้าขายธัญญาหาร อาหารสดหรือแห้ง ก็จะยิ่งทำเงินได้มาก วันนี้การเงินคล่องมือดี มีโชคจากการเสี่ยงเล็กน้อย ความรักและครอบครัว ในความสัมพันธ์ของคนมีคู่ บางครั้งการทะเลาะกันเกิดขึ้น เพราะความเข้าใจผิดและความแตกต่างในแนวคิด อย่าปล่อยให้การชนะในการโต้เถียงมาทำลายความรักได้ ส่วนคนโสดก็ยังไม่เหมาะกับการตกลงปลงใจ ขอให้ดูกันไปอีกสักหน่อย และอย่าคิดมากในเรื่องไม่เป็นเรื่อง สีมงคล สีดำ สีม่วง เสริมความเข้มแข็งทางจิตใจ ความไม่หวั่นไหวต่อสิ่งทั้งปวง ทิศมงคล ทิศใต้ เสริมความร่ำรวยมั่งคั่ง เงินทองไหลมาเทมา เวลามงคล 16:30 น.ถึง 18 น.คนเกิดวันเสาร์ การงาน การเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆ จะนำมาซึ่งความรู้สึกพึงพอใจ และแรงบันดาลใจเต็มเปี่ยม เหมาะสำหรับผู้ที่อยากขยายงาน หรือเปลี่ยนทิศทางการทำงาน หากทำงานประสานกับคนอื่น ควรใช้ความจริงใจเป็นหลัก อย่าเร่งรีบผลลัพธ์มากเกินไป เพราะการเติบโตที่มั่นคง ต้องอาศัยความสม่ำเสมอในการใส่ใจรายละเอียด การเงิน หาเงินไม่ง่าย แต่คุณก็ไม่ได้รู้สึกเหน็ดเหนื่อย เพราะชีวิตต้องเดินต่อ ทำให้ต้องดิ้นรนต่อไป คุณจะได้รับผลตอบแทนที่เหมาะสม บางคนจะได้ใช้เงินไปกับการเดินทาง ยังไม่เหมาะกับการเสี่ยงโชคในวันนี้ ความรักและครอบครัว บรรยากาศในครอบครัวค่อนข้างซีเรียส เพราะคุณดูจริงจังและเข้มงวดจนเกินไป ควรผ่อนคลายลงบ้าง คนโสดก็จริงจังกับความรัก หากชอบใครก็มักจะดื้อรั้นเอาให้ได้ ทำให้อีกฝ่ายกลัวได้ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ใจเย็นๆในเรื่องความรักก็จะราบรื่นขึ้น สีมงคล สีชมพู เสริมเสน่ห์ ความเมตตา คนช่วยเหลืออุปถัมภ์ ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมความมั่งคั่ง เจริญรุ่งเรือง ได้รับความนิยมชมชอบ การงานประสบความสำเร็จ เวลามงคล 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาที